ด่วนกองสลากเคาะแล้ว เลื่อนวันออกหวยหนีโควิด -19 งวดต่อไป 2 พฤษภาคม วันนี้ 25 มีนาคม 2563 เวลาประมาณ 12 นาฬิกาที่ห้องประชุมอเนกประสงค์ชั้น 3 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จังหวัดนนทบุรี นายพัชระอนันตสิน ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล แจ้งผลการประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล เรื่องการออกรางวัลของสลากงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 โดยมีรายละเอียดดังนี้ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของประชาชน และเป็นการตอบสนองนโยบายรัฐบาล ในการควบคุมการแพร่ระบาด ของไวรัสโควิด -19 คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล จึงมีมติให้เปลี่ยนแปลงการออกรางวัลของสลากงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 จากวันที่ 1 เมษายน 2563 เป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 14:30 น.ถึง 16 น.ณ ห้องออกรางวัลสลากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และจะไม่มีการจำหน่ายสลากงวดวันที่ 16 เมษายน 2563 และงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 ทั้งนี้วันออกรางวัลที่เลื่อนไปเป็น 2 พฤษภาคม ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในห้วงเวลาณขณะนั้นด้วย หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป จะมีการพิจารณาและแจ้งให้ทราบต่อไป ในส่วนของผู้ที่ทำรายการจองสลากงวดวันที่ 16 เมษายน 2563 ที่ได้มีการจองสลากในระบบของการจองล่วงหน้าเมื่อวันที่ 20-21 มีนาคม 2563 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้กับผู้ที่ทำรายการแล้วทั้งหมด โดยจะทำการโอนคืนโดยเร็วที่สุด สรุป 7 ข้อเข้าใจง่าย หลังกองสลากมีมติเลื่อนวันหวยออกงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 ออกไปอีก 1 เดือน หลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลมีมติให้เปลี่ยนแปลงการออกรางวัลของสลากงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 ไปเป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 ตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้น ทั้งนี้ขอสรุปประเด็นดังกล่าวให้เข้าใจง่ายๆดังนี้ 1. เลื่อนวันออกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 เป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 ณ ห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล 2. ลอตเตอรี่วันที่ 1 เมษายน 2563 ให้เก็บไว้ลุ้นในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 3. จะไม่มีการจำหน่ายสลากงวดวันที่ 16 เมษายน 2563 และงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 4. เหตุผลที่เลื่อนวันหวยออก เหตุจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 5. ผู้ที่ทำรายการจองสลากงวดวันที่ 16 เมษายน 2563 ที่ได้มีการจองสลากในระบบการจองล่วงหน้าเมื่อวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคม 2563 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้กับผู้ที่ทำรายการแล้วทั้งหมด โดยจะทำการโอนเงินคืนโดยเร็วที่สุด 6 หากไวรัสโควิด -19 ยาวนานเกินกว่า 1 เดือน อาจมีการเปลี่ยนจากใบมาเป็นจำหน่ายด้วยเครื่อง เพื่อลดการติดต่อ เปลี่ยนมือระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย หรือเปลี่ยนมาจำหน่ายด้วยช่องทางแบบออนไลน์ 7 สถานการณ์เปลี่ยนแปลงจะมีการพิจารณาและแจ้งให้ทราบต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe กันนะคะ